โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอง AT Cover วันนี้ผมก็จะมาสอนทำหมัดโกโจ V2 นะครับผมในเกม ATP นั่นเองนะครับผมนะ มาวิธีการทำนะก่อนจะไปสอนหานะผมจะมารีวิว skill กันก่อนนะครับผมนะ skill Z ครับผม นี่โคตรเฟี้ยวเป็นไง ครับผมต่อไป skill X ครับผม ระเบิดเหมือนกันนะครับผม ต่อไป skill C ครับผม Pearl Purple นะครับ
青、赤。
นี่เป็นการปล่อยมูราสกิไปนะครับผมนะ ต่อไป skill V ครับผม เป็นการพอเราใช้กับมอนใช่ครับ คือ มาหนึ่งต้องเชีย พอเราใช้กับมอนนะผมมอนจะตายและ damage อยู่ที่ infinity นะครับผมนะ คือ damage น่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วนะผมสำหรับ skill V นี่นะครับผมนะ ค่อนข้างจะแรงนะทุกคนก็เป็นของ limited มีเวลาหาทั้งหมด7วันนะครับผม ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3วันนะก็เหลือประมาณ4-5 วันนะในเวลาการหานะครับผมนะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาสอนหากันก่อนนะวิธีการหาอย่างแรกทุกคนเอาผมไปที่เกาะ เกาะใหม่เกาะใหม่กล่อง ไปที่เกาะ เกาะในส่วนของเกาะอะไรวะช่างแม่งนะเกาะอะไรก็ช่างแม่งเลยนะทุกคนนะ นะฮะ อือฮึ พอทุกคนมาถึงที่เกาะนี้นะแป๊บนึงนะคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับ หนึ่งนะ พอทุกคนมาถึงที่เกาะนี้นะครับผมแล้วให้ทุกคนนะผม ขออนุญาต infinite มันนะครับให้ทุกคนนะผมทำการ เรียกว่าไงดีอะ ให้ทุกคนนะผมเดี๋ยวนะ ตรงนี้นี่หว่าใช่ไหม ใช่ป่าวะ น่าใช่แหละ นี่ ให้ทุกคนเอาของที่ drop จากของพวกมอนพวกนี้ครับผมให้ทุกคนตีพวกมอนพวกนี้นะแล้วก็เอาของที่ drop จากพวกมอนพวกนี้มาเสก บอสโกโจนะแล้วให้ทุกคนนะตีบอสโกโจจนกว่าจะ drop หมัดโกโจครับผมประมาณนี้นะครับก็ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมนะก็คลิปนี้ขอ50ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการอัปเดตต่อไปนะครับผมนะก็โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม